ระวังไข่หน่อย โอเค เตรียมส่งเสบียงครับ เสบียงครบ เรือมาแล้วครับ เรือลำสีดำครับ ไปทิ้งสมอรอแล้วครับ สะพานสั้นๆ ครับผม ค่อยๆ เข็นลงมาครับ น้ำลงหลาย เรือมาแล้วครับ ตอนนี้พากย์ทั้งไทยทั้งลาวปนกันนะครับผม คลื่นแรงๆ ครับผม คลื่นแรงมาก มาแล้ว มาพร้อมคลื่นลม จะเข้าฝั่งได้ไหมอะ คลื่นแรงครับ คลื่นแรง หลบคลื่นก่อนครับ
ไปรบกับเขมรนะ เดี๋ยวปืนนะ
ลมแรงครับ คลื่นลมแรง โอ้โห จับไปนะลูกพี่ วิ่งทวนน้ำไม่ได้ครับ ต้องวิ่งหลบมาก่อนครับ หลบคลื่นครับ แล้วเราค่อยวนขึ้นไป แล้วเราค่อยวนขึ้นไปข้างหน้าครับ ถึงแล้วครับเป้าหมาย เรือที่จอดอยู่ตรงนี้ต้องมีกัปตันประจำเรือนะครับ ถึงจะจอดได้ ถ้าไม่มีไม่สามารถที่จะจอดได้นะครับ เตรียมเทียบลำครับ เตรียมเทียบลำ ส่งเสร็จแล้วต้องออกเลยนะครับ
เข้าหอมสามคนมาสองน้ำ
เตรียมของลงมารับแล้ว กุ๊กจะขึ้นไปก่อนครับ กุ๊กจะขอขึ้นไปก่อน โอเค ครับ น้ำคาเลยแล้วส่งกันตรงนี้ครับ ง่ายดี ระวังไข่หน่อย โอเค ข้าวสาร โอเคครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม เรียบร้อยครับ พนักงานเก็บไปเรียบร้อย ออกเลยครับผม เสร็จสิ้นครับผม เดินทางกลับครับ